สวัสดีครับ ก็เปิดประชุมสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับ ประจำวันที่ สอง ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ตัว เอ โอ ที นะครับ ถ้า ในเรื่องของไตรมาสสี่นะครับ เรายังพบว่า ตัวนักท่องเที่ยวเนี่ยยังคงชะลอตัวนะครับ ก็ยังคงมีผลต่อกำไรสุทธินะครับ โดยถ้าดูจากตัวเลขสถิติเดือนสิงหาซึ่งล่าสุดที่เขาเพิ่งประกาศออกมานะครับ เราพบว่าจำนวนเที่ยวบินเนี่ยลดยังคงเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าดูเข้าไปในเนื้อในเนี่ยจะพบว่าในประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบหกจุดห้า แต่ต่างประเทศเนี่ยยังคงติดลบไป เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ผู้ใช้บริการนะครับ สนามบินนะครับ เพิ่มขึ้นแค่เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในเดือนสิงหานะครับ โดยในประเทศเนี่ย เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดหก นะครับ แล้วก็ต่างประเทศเนี่ยลดลง แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แม้ว่าใน เดือนสิงหานะครับเองเนี่ยจะมีมาตรการในเรื่องของการยกเว้นวีซ่านะครับให้กับนักท่องเที่ยวจีนแล้วก็ไต้หวันนะฮะตั้งแต่ เก้า สิงหาพบว่านักท่องเที่ยวจากทั้งจีนแล้วก็ไต้หวันเองเนี่ยยังคงไม่ได้กลับตัวขึ้นมาดีมากนักนะฮะโดยจีนเนี่ยยังคงลดลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไต้หวันเนี่ยลดลง ยี่สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยนักท่องเที่ยวที่ลดลงมากสุดเนี่ยยังคงเป็นในส่วนของเอเชียตะวันออกนะครับที่ลดลงไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะในแถบอาเซียนนะครับที่ลดลงไปถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งจากตัวเลขที่แจ้งมาในเดือนสิงหานะก็ทำให้ สองเดือนแรกของไตรมาสสี่นะครับเที่ยวบินเนี่ยลดลงเพิ่มขึ้น หก ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยต่างประเทศเนี่ยติดลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ผู้ใช้บริการเนี่ยลดลงไป ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยต่างประเทศเนี่ยลดลงไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ การเติบโตที่สูงของในประเทศนะครับหลักๆก็มาจากการเติบโตของสายการบินต้นทุนต่ำนะฮะที่ทั้งเที่ยวบินแล้วก็ผู้ใช้บริการเนี่ยเติบโตอยู่ที่ สามสิบสาม แล้วก็ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย แม้จำนวนผู้ใช้บริการในประเทศจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับแต่เนื่องจากตัวเลขผู้ใช้บริการจากต่างประเทศที่ลดลงนะฮะแล้วก็มีการเก็บค่าธรรมเนียมภาษีสนามบินที่เจ็ดร้อยบาทต่อคนนะครับก็ทำให้ ยังไม่สามารถชดเชยได้นะครับและเมื่อเช็คตัวเลขของเดือน ในช่วงของ หนึ่งถึงยี่สิบแปด กันยายนเรายังพบว่าเที่ยวบินแล้วก็ผู้บริการจากต่างประเทศนะครับยังลดลง แปดจุดสอง แล้วก็ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงทำให้เห็นแนวโน้มนะครับรายได้จาก การ ค่าธรรมเนียมการใช้สนามบินหรือเราเรียกว่าภาษีสนามบินเนี่ยจะยังคงลดลงอยู่นะครับแล้วก็น่าจะทำให้แนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาสสี่เนี่ยน่าจะยังชะลอตัวลงเทียบ year on year นะครับในส่วนของแผนการ เพิ่มขีดความสามารถไม่ว่าจะเป็นที่สุวรรณภูมิดอนเมืองแล้วก็ภูเก็ตนะฮะซึ่งเป็นสนามบินหลัก นะครับโดยในส่วนของสุวรรณภูมิเนี่ยก็ได้มีการปรับแผนนะฮะจากเดิมจะสร้างเฟสสองเนี่ยก็ปรับมาเป็นในเรื่องของการสร้างอาคารผู้โดยสารนะครับรันเวย์ที่สามหลุมจอดแล้วก็อาคารที่จอดรถนะครับวงเงินในการก่อสร้างเนี่ยลดลงจาก สองจุดสอง เอ่อ หกจุดสองห้า หมื่นล้านบาทลงมาเหลือประมาณสัก ห้าจุดสาม ถึง ห้าจุดสี่ หมื่นล้านบาทนะครับอันนี้เนี่ยยังไม่ได้ผ่านครม.นะครับจะผ่านครม.ใน ธันวานี้นะครับ แล้วก็จะต้องมีการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือตัว อี ไอ เอ ด้วยนะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะใช้ระยะเวลาไม่เกิน หนึ่ง ปีนะครับ ถึงจะเริ่มก่อสร้างในตัวของ อาคารผู้โดยสารภายในประเทศได้นะครับ ส่วนที่ดอนเมืองกับภูเก็ตเนี่ยดำเนินการไปแล้วนะแต่ทั้งสองที่เนี่ยยังคงมีความล่าช้านะครับ คิดว่าน่าจะแล้วเสร็จเนี่ย ในไตรมาสสามกับไตรมาสสี่ปีห้าแปดนะครับในเรื่องของแผนการปรับการลงทุนของสุวรรณภูมิทำให้เงินลงทุนลดลงนะครับ แล้วเราก็ได้มีการปรับในเรื่องของอัตราการเติบโตของเที่ยวบินแล้วก็ผู้โดยสารในระยะยาวขึ้นนะครับ จากเดิมให้ไว้ที่ ห้ากับ หกเปอร์เซ็นต์ มาเป็น เจ็ดกับ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ส่งผลให้ราคาพื้นฐานปี ห้าแปด เนี่ยปรับขึ้นมาเป็น สองร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาหุ้นได้ปรับตัวขึ้นมานะครับ เราก็ได้ปรับลดคำแนะนำจากเดิมให้ทยอยซื้อเนี่ยเป็นถือนะครับแล้วก็มีข่าวในตัวของ ที ที เอ นะครับเมื่อวานนะครับ ที่ได้เข้าไปลงทุนในธุรกิจเครื่องดื่ม ผลไม้แล้วก็อาหารกระป๋องในประเทศจีนนะครับ โดยเขาเข้าลงทุนในบริษัท ชิโนแกรนนะครับ Food Industry Group นะฮะซึ่งบริษัทนี้เนี่ยจดทะเบียนอยู่ในประเทศสิงคโปร์นะครับ แต่ฐานการผลิตเนี่ยอยู่ที่เซินเจิ้นประเทศจีนนะครับ โดยมีตราสินค้าก็คือ Garden Fresh นะครับ โดยการเข้าถือหุ้นในครั้งนี้เนี่ยจะเข้าถือหุ้นในสัดส่วน เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของโดยมีมูลค่าเงินลงทุนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทนะครับ หลังจากการเข้าถือหุ้นแล้วเนี่ยจะทำให้เขาถือหุ้นเป็นอันดับสองในบริษัทดังกล่าวนะครับ โดยตัวบริษัทของซิโน แกรนตัวนี้แกรนเนสตัวนี้นะครับ มีจุดเด่นในเรื่องของสินค้าเครื่องดื่มนะครับ เขาเรียกว่าลูกแพรยักษ์นะครับ เป็นเบอร์หนึ่งในประเทศจีนนะครับ แล้วก็มีส่วนแบ่งตลาดเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายได้หลักๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ โดยรายได้รวมในปี ห้าหก ของบริษัทนี้เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่น เอ่อ สองพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ล้านหยวนนะครับ หรือตีเป็นเงินไทยเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทนะครับ เมื่อเข้าไปดูข้อมูลจากในบูมเบิร์กจะพบว่าบริษัทนี้เนี่ยมีผลการดำเนินงานที่เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยรายได้แล้วก็กำไรสุทธิเนี่ยมีการเติบโตเฉลี่ย หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตั้งแต่ช่วงปี ห้าสิบ ถึง ห้าหก นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อดูในเรื่องของเงินปันผลเนี่ยพบว่าบริษัทนี้เนี่ยไม่จ่ายเงินปันผลมาตั้งแต่ปี ห้าสี่ นะครับ แม้การลงทุนที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็มีแนวโน้มสูงนะครับที่ ที ที เอ เนี่ยจะรับรู้ในลักษณะของ Equity Method นะครับ ก็คือในเรื่องของส่วนแบ่งกำไรจาก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยจะส่งผลดีในแง่ของตัวกำไรสุทธินะครับ ต่อตัว ที ที เอ นะฮะ เพราะเนื่องจากบริษัทนี้เนี่ย ในปี ที่แล้วนะครับมีกำไรอยู่ สองพัน กว่าล้านบาทนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องขอเอ่อก็ขอสอบถามรายละเอียดจากตัวบริษัทอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็แนะนำให้ซื้อเก็งกำไรนะครับโดยมองราคาพื้นฐานอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า บาทนะครับ แล้ววันนี้ก็มี warrant เข้าใหม่หนึ่งตัวนะครับก็คือตัว Super War สองนะครับตัวนี้เนี่ยให้สิทธิ์กับผู้ถือหุ้นเดิมหรือ เอ็กซ์ เอ ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ห้าเจ็ด นะครับในสัดส่วน ห้า หุ้นเดิมต่อ หนึ่ง หุ้นใหม่นะครับ โดยจองซื้อที่หุ้นละ แปด บาทนะครับทุกหนึ่งหุ้นใหม่ที่จองซื้อเราถึงจะได้ Super War สองนะครับที่ หนึ่ง หน่วยฟรีนะครับจำนวนที่เข้าเนี่ยก็คือ สามร้อยสามสิบห้าจุดแปดสอง ล้านหน่วยนะครับอัตราการใช้สิทธิ์ก็คือ หนึ่ง ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ต่อ หนึ่ง หุ้นสามัญนะครับราคาใช้สิทธิ์ที่ เก้าจุดห้าห้า บาทนะครับอายุเนี่ยสิบห้า เดือนนะครับโดยกำหนดการใช้สิทธิ์เนี่ยทั้งหมด สิบสี่ เอ่อทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับก็คือ สิบหก มีนานะครับเอ่อสิบห้า มิถุนายนนะครับ สิบห้า กันยาแล้วก็ สิบสี่ ธันวาปี ห้าแปด นะครับเอ่อถ้าหากมาดูในเรื่องของมูลค่านะครับการประเมินมูลค่าที่แท้จริงก็โดยเอาราคาสิทธิ์ลบด้วยราคาเอ่อราคาแม่ลบด้วยราคาใช้สิทธิ์นะครับตัว Super War สองเนี่ยจะมีมูลค่าเหมาะสมอยู่แค่ หนึ่งจุดหกห้า บาทนะครับมูลค่าปิดของซูเปอร์ที่ สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ บาทนะครับแต่หากประเมินด้วยวิธี Black-Scholes Model เนี่ยจะได้ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะฮะเนื่องจากหุ้นตัวนี้เนี่ยมี volatility ค่อนข้างสูงนะครับปัจจุบันเนี่ย volatility อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็ลองทำ volatility ที่ เก้าสิบถึง หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ราคาเอ่อซูเปอร์ที่ สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ บาทเนี่ยเราจะได้ซูเปอร์วอสองที่ สี่จุดเก้าแปด ถึง ห้าจุดเจ็ดห้า บาทนะครับ
ต่อที่บางจากนะครับได้แจ้งตลาดหลักทรัพย์นะครับเมื่อวันที่หนึ่งนะครับว่าหยุดเดินเครื่องหน่วยกลั่นแตกโมเลกุลนะครับหรือ Hydrocracking Unit นะครับ หลังพบความผิดปกติของอุปกรณ์นะครับคาดจะใช้เวลาดำเนินแก้ไขดำเนินการแก้ไขนะครับราวสิบวันขณะที่หน่วยกลั่นอื่นยังคงเดินเครื่องได้ตามปกตินะครับ บางจากนะครับคาดการหยุดหน่วยกลั่นดังกล่าวนะครับจะไม่กระทบต่อการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ให้แก่ผู้บริโภคนะครับและผลประกอบการอย่างมีนัยสำคัญอย่างไรก็ตามนะครับหากหยุดเดินเครื่องหน่วยดังกล่าวในระยะยาวนะครับทางฝ่ายมองอาจส่งผลกระทบเชิงลบนะครับต่อการค่าการกลั่นของบางจากนะครับเนื่องจากเป็นหน่วยแปลงสภาพน้ำมันชนิดหนักบางส่วนให้เป็นน้ำมันชนิดที่เบาขึ้นซึ่งมีมูลค่าสูงกว่าได้ ในส่วนแนวโน้มไตรมาสสามนะครับแม้ว่าโรงกลั่นจะกลับมาเดินเครื่องมากขึ้นนะครับหลังหยุดซ่อมบำรุงในไตรมาสสองแต่ถูกกดดันจากค่าการกลั่นนะครับและระดับน้ำมันดิบที่อ่อนตัวนะครับทั้งระดับราคาปรับขึ้นมามากแล้วนะครับทางฝ่ายจึงปรับลดคำแนะนำนะครับลงมาเป็นทยอยซื้อนะครับ ราคาพื้นฐานอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด บาทนะครับสำหรับบางจาก ต่อที่ ไอ อาร์ พี ซี นะครับ คดีความกับกลุ่มเลี้ยวไพรัตนะครับ ในกรณียกเลิกสัญญาเช่าอาคาร ที พี ไอ Tower นะครับ เดิม ไอ อาร์ พี ซี และบริษัทย่อยนะครับ ได้ทำสัญญาเช่าในอาคารดังกล่าวนะครับ เมื่อปี สามสิบแปด ถึงปี สี่สิบสอง นะครับ ระยะเวลา เก้าสิบ ปี แต่ด้วยไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับ จึงได้ขอยกเลิกสัญญาเช่าในระยะเวลาที่เหลือทั้งหมด จากบริษัทพรชัยวิสาหกิจนะครับ โดย อาร์ พี ซี และบริษัทย่อยได้รับคืนเงินค่าเช่าล่วงหน้าคงเหลือตามสัญญาการเช่าที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านนะครับ นอกจากนี้ อาร์ พี ซี ยังแจ้งขายหุ้นบริษัทอุตสาหกรรมสหธัญพืชนะครับ ซึ่งประกอบธุรกิจผลิตกระสอบถุงที่ทำจากบอกระดาษพลาสติกนะครับ จำนวน เก้าแสนเก้าหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบแปด หุ้นนะครับ ในราคารวม สองร้อยห้าสิบ ล้าน ในส่วนกรณียกเลิกสัญญาเช่าอาคาร ที พี ไอ Tower นะครับ คาดรับรู้ส่วนกลับจากการตั้งสำรองนะครับที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านนะครับ ในขณะการขายหุ้นบริษัทอุตสาหกรรมสหธัญพืชนะครับ ทางฝ่ายคาดว่าจะมีการบันทึกกำไรนะครับ จากการขายหุ้นราว หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านนะครับ จึงปรับคาดการณ์ผลการดำเนินงานปี ห้าเจ็ด นะครับ มาที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด ล้านนะครับ จากเดิมคาดไว้ที่ เจ็ดร้อยแปด ล้านบาท สำหรับปี ห้าแปด นะครับ จะเป็นอีกปีที่โดดเด่นนะครับ เนื่องจากเริ่มดำเนินงานโครงการ ยู เอช วี ในไตรมาส สาม นะครับ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญหลักนะครับ ของแผนพัฒนาสายการผลิตของ ไอ อาร์ พี ซี โดยโครงการนี้มีส่วนหลักนะครับ คือการเพิ่มความสามารถในการผลิตโพรไพลีนอีก สามแสนสองหมื่น ตันต่อปีนะครับ ไปเป็น เจ็ดแสนสามหมื่นสองพัน ตันต่อปี ช่วยหนุนการทำกำไรของธุรกิจปิโตรเคมีนะครับ อีกทั้งโรงกลั่นนะครับ สามารถเดินเครื่องได้เต็มกำลังนะครับ ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาร์เรลต่อวันนะครับ จากปัจจุบันเดินอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาร์เรลต่อวันเท่านั้นนะครับ เพื่อให้มีวัตถุดิบสำหรับกำลังการผลิตปิโตรเคมีที่เพิ่มขึ้น คาดกำไรปี ห้าแปด นะครับ อยู่ที่ สามพันแปดสิบห้า ล้านบาทนะครับ ในส่วนคำแนะนำทางทางฝ่ายยังคงแนะนำทยอยซื้อนะครับ แล้วก็ราคาพื้นฐานอยู่ที่ สามบาทแปดสิบ นะครับสำหรับ ไอ อาร์ พี ซี ต่อที่ อีออน นะครับ ก็รายงานกำไรสุทธิไตรมาสสองนะครับ ช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมถึง ยี่สิบ สิงหานะครับ อยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านนะครับ เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับ เนื่องจากมีการรับรู้กำไรจากการขายลูกหนี้ที่ตัดจำหน่ายแล้วนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทนะครับ และมีรายได้ดอกเบี้ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ลดลง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ เนื่องจากการตั้งสำรองเพิ่มสูงขึ้นมากนะครับ ในส่วนสินเชื่อนะครับ ยังคงเติบโตอีกนะครับ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับ ทำให้สินเชื่อเพิ่มขึ้นจากสิ้นปี ห้าเจ็ด แล้วนะครับ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ เอ็น พี แอล ก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับ เป็น สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากไตรมาสก่อนที่อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ย้อนประกาศจ่ายปันผลระหว่างกาลนะครับ ที่ หนึ่งบาทหกสิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ จะขึ้นอีกทีวันที่ เก้า ตุลา แล้วก็จ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลานะครับ ในส่วนของผล ไตรมาสสามนะครับคาดว่าการเติบโตของยอดการใช้จ่ายรวมไปถึงสินเชื่อนะครับอาจจะไม่ใช่ไตรมาสที่ดีของ อีออน นะครับ โดยสินเชื่ออาจจะยังเติบโตชะลอตัวอยู่นะครับแต่คาดว่าในช่วงไตรมาสสี่นะครับผลประกอบการจะปรับตัวขึ้นได้นะครับจากเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะครับและเป็นช่วงไฮซีซั่นของการใช้จ่าย ยังคงประมาณการผลประกอบการปีห้าแปดนะครับไปที่ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับลดลง ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากการตั้งสำรองที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ แต่คาดว่าจะฟื้นตัวได้ในปีหน้านะครับโดยคาดว่าจะมีกำไรสุทธิที่ สองพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับ เติบโตที่ สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เราปรับราคาพื้นฐานของ อีออน ขึ้นมานะครับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับแล้วก็ปรับเพิ่มคำแนะนำขึ้นมาเป็น ปรับคำแนะนำขึ้นมาเป็นซื้อนะครับจากเดิมที่ทยอยขายนะครับ ปิดประชุมในส่วนพื้นฐานครับ